บ้านเขาเคยอยู่เขาญาติบ่งอยเฮือน
แล้วพวกนี้ร้อยขามฝากได้สบายแล้วพวกนี้
พวกนี้ก็ลอยน้ำเป็นเบิดเด้อพวกนี้หน่อย เออพวกลินแถวนั้นก็ไม่พวกลอยน้ำเป็นเบิดเลย
เอาวะ
บ้านเขาอยู่ในน้ำเขาก็ลอย
เขาก็ยะย่านว่าเนาะ
เออ
เนาะบ่หรอก
เขาเลยอยู่ทั้งโคก
เอ้ยบ่บ่ไปบ่ไปลินน้ำเขานะ สาวนะฮะ บ่ได้ได้นะหุ้ย
นี่ก็เป็นสาวนะ
มีแต่ผู้สาว
สาวนี่ก็บ่ยืนขึ้นนางเงาเนี่ย
เจ็บคอ
เบิ่งแม่บ้านเฮามันมีได้นี่บ้านเฮาถ่ายสิทุกคนตอนเผาเลย
คนได้ลูกหมอโซนะ
นี่เสียเรื่องนั่น
เออ
ลูกกับผู้อันเก่าเพิ่น
อยู่อัน อันลูกไผ่ของบ่
เออ
ถ่ายหัวดูถ่ายหัวขึ้นเบิ่งดู
ไปไปไปพุ่นไปเบลาะเบิ่งซะก่อนถ่ายรูปซะก่อน
ยิ้มเลยเว้ย
แก้มเว้ย
ยิ้มเลยเว้ยยิ้มเลยเว้ยยิ้มเลยเว้ย
อ่าเตอแก้มขี่เหือพุ่น
ย่าน้ำบ่
มีหมวกใส่
ไปไป
ไปไปย่างไปถ่ายรูปทางนู้น
ไปถ่ายถ่ายรูปซะก่อนจังมาลินน้ำแล้วก็จังมือ
หอยนะ ก้ามหายหอยก้ามก้ามหอยเน่า
ค่ะอลี
นี่เดี๋ยวเอาอันไปร่วมหมู่ร่วมญาติอยู่อยู่อยู่นู้นนี่ก้อนนี่ เอานู้นนี่ก้อนนี่
เอาได้บ่แหละเขาไปเอาได้บ่ เอาได้บ่เกิบนั่นสิไปเอาได้บ่
เอาโอ้ยใช่ยังจุ่มน้ำเรื่อยกระเด็นเลย
บ่ใส่กระยานะบ่ใส่กระยาบ่มา นี่เลยมันจังได้
ป้าถูกโชคมาเที่ยวใช่นี่เออโธ่
กับแม่หาว่าถ่ายมา
ถ่ายเพิ่นแน่พุ่นเบิ่งวิวแน่พุ่น น้ำตกเลย
เช็ดมือหน่อย สิถ่ายรูปให้ป้าเกด ไม่ใช่โทรศัพท์เหรอมา
เบิ่งวิวบรรยากาศเหมือนนี่มาลิน หางดอนทำเงิน พาลูกพาหลานมาลินบ้านดอนทำเงิน ลินแก้งหางดอนทำเงิน เบิ่งวิว
แม่ไอ้เขาใส่จังซี่ อ๋อ อ้อมมาทางไหน อ๋อบ่ต้องอ้อมได้ เนี่ยไม่ไม่ไม่
หมอปลาก็มาบ่ย่านบ่ปลา
มามาถ่ายรูปนี่ โอ้ยไอคิวอย่าไปใกล้ได้เลยลูก
อย่าลงไปใกล้ได้อลูกพลาดลงหันเด้อ ฟังเดี๋ยวจะเป็นฟัง
พ่อลงเงินไหลไป
แจ้งทางดอนอันนี้จะเป็นถ้ำ ย่อ หรือว่าถ้ำเงินสายา สายาก็สิมาจากอันนี้แหละอันนี้จะเป็น ปากถ้ำแต่ตอนนี้น้ำท่วมไปไปแล้วไปเย็นพุ่นลูก
อามได้สบาย
เลิกบอลนะเด
โอ้ยก็เลิกแล้วเนาะ ทำแล้วเจ้านี่ ปากทำอยู่นี่
อ๋อตะกี้โดดได้สบายเดี๋ยวบรรยากาศเขาว่าจะห่าง
ห้างกันแล้วตะกี้โดดไปได้แล้ว
นั่งนั่นน่ะ
มันชูแดดบ่ มันชูแดดได้ถ่ายไปทางนั้น
น่าจะติดหิน
ยับเข้าไป ไปยืนพูดไปยืนพูดพลอยถ่ายรูปให้ไป ฝั่งไทย